สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ช่องเอิน
ดึงออกอยู่บ่ได้ล่ะ
ลูกชายกกกับหลานเขยเจ้ดำสิมาปลูกฮ้านไว้ให้เจ้ดำกับผู้บ่าว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ปลูกฮ้านฉลอง
แล้วข้าวแล้วน้ำเลยเฮ็ดฮ้าน
ฉลองห่มคา ฉลองกอขามน้อย
มันเสียวบ่เจ้าเพชร มันเสียวเด้นะ
เสียวไป
นี่ โตมันตอกได้นี่นั่น สอดได้หะ บ่เชื่ออีกเลย ไม้จนแตกนะเบิ่งแม่นะ
มันสิแดด มาแต่หา เวลามาแต่หาขุดกบเมื่อยๆ ก็พอได้โกยเข้าฮ้านแค่นี้
ดึงให้มันเอ็นกลาง
จนเหลื่อม มันบ่แม่นดำซะ มันจนเหลื่อม
บ่มีเสือนุ่ง
บ่มีเสือนุ่ง
บ่มีเบิด บ่มีเสือนุ่ง
งัวเสือกินเสือกินแพเบิดพี่น้องเอ้ย
เขาปิ้นทางหน้ามาดูหา มันแป้นกุ้งนะ
นี่มันขี้หลายเนาะ เฮาว่า
เออ เจ้ามันป่องบ่ใหญ่เพชร ปิ้นทางบักหลิกมาทางนี้
ทางนั้นมันเพียง สวนมันเพียง
เออ ปิ้นดูหลิ
ครับ เออ
บ่ เจ้ามันป่องบ่ใหญ่
บ่จอดรถถือคม
บ่เป็นหยัง
บ่
ก็เดี๋ยวมาสิก่อย
เอาอีกเฮ้ย พอ ปาด จูดอูดยังกันแน่มา
โอ้ย
เสียวเอ้ย
ตีตะปูก็ได้
จึงกอดากมันคือ
ตีสามอันพู ตอกสามอันพู
มันก็สิกอคือว่า
ห้ามลื้อ
อีสูงต่ำ สูงต่ำ ขุดแท้นะ ขุดลงทางนี้นะ
เออ
ฮะ
น้ำนู้นเอาได้
เอายังนูนบัดนี้
เอาไม้ก่อน
บ่ ขุดทางนี้ลงนี่ ทางนี้บ่ได้พังบ่แม่น โอ้ย ของเก่าแล้ว
เก่าแล้วตอก
ติดก็ขามเลย
ต้องดึงนู้น
สูงแฮงอีหลีใดทางนี้นะ
นู้นข้างนี้
นอนมันก็ขี่อันไล่ขึ้นหัวเลยเนาะ
เอา ก็นอนปิดหัวขึ้นพี่
แบบ
มันถืกพอแฮงเลย
แบบบ่ได้ใส่หมอนบ่
ลุงเอ้ย ไปขับรถไถกับโฮมในลุง
ถ้าขับเป็นน่ะบ่หาแต่บอกดอกไป
เอาลุงเขาว่าเกี่ยวกับเฮ็ดนาแล้วสิลงอยู่นะพ้องเขาว่า
เออ บ่ได้เนี่ย คันสิลงน่ะ คันฮอดมื้อมันสิลง
เอาไหม บักต้นบ่ลงน้ำบ่สิ
บ่เกี่ยวกัน
มันมืดจังนั้นได้กล้องก็
มือพี่บ้ามือ ว่ามันยังพอได้ใส่ซาเล้งให้ มันจะได้ข้าวปูเมื่อเปลี่ยนเอาเขาอันยา เขายา
เออผู้ไทยเอิ้นข้าวเจ้านะข้าวยา เออฮักกะหูได้นี่นะ
มันว่ายาเอา
เตะเขาอีก
เอาเขาอีดำมาให้หน่อยเด้อแม่นายอยากได้
ที่เฮ็ดข้าวปลูกบ่
เอามาเปลี่ยนเอาเขายามันว่าเขาเจ้าจะได้เขายาไอ้ยางานเขายามึงน่ะ
ข้าวเจ้า
เขาเจ้า อุ้ย มีลูกไผ่ผู้ไทยกะโชพี่น้องเอ้ย
ฟังความบ่รู้เรื่อง
ว่าบ่เข้าใจกัน
แล้วบ่าวชิดแล้วยังเป็นลาวเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เคยหลาตะกี้ก็ถ่ายคลิปก็ว่าผู้ไทยหมอง
บ้านนี้ก็ผู้ลาวแล้วบ้านนี้
เรามาอยู่ได้จักปีแล้วแม่
ตอนนี้ยังบ่เข้าใจ มันใจให้เอาเชือกให้
บอกไผ
เสื้อแดง
บอกไผ
บอกยา
เสื้อแดงเสื้อแดง
อีลุงนี่บอกนะ
เชือก
อันเสื้อแดงแน่มัน
เจอเฮ้อแน่
มันเลยเพราะว่าเสื้อที่นั่น
เอาเสือเฮ้อแน่นี่เอาเสือเฮ้อแน่ใช้เสื้อแดงมึงน่ะเนี่ย
เสื้อ มันเข้าใจว่าเสือแดง
เพราะว่าเสื้อ
มันอยู่เงียบๆแล้วนี่ว่าโทรศัพท์มึงกว่าไม่ใช่สิปบมันนะว่าหาเห็ดสองคน คิดว่าเขามาหลาย เวลาไปสองคน
<laughs> เว้าแซวๆอยู่บ่
โอ้ยสนั่นอยู่
โอ้ยมันสูงต่ำแห้งอะไร
สูงทางนั้นน่ะยังวะ
ทางนั้นมันเฝ้าแต่ตอกจากกูขามน่ะ
เบิ่งคักๆเด้อ แป้นปู
ย่อออกมาแล้วก็ตีได้แพทย์มึงตีจักกันมึงตอกจักลูก
ไหน
นั่นแหละ
สิไปยากอีกจัง
เอากี่ดินนู่นขึ้นบ่
ลักตัวสองอันนี่มันย่อเลยก็ได้
บ่อันนั้นทางนั้นนะมึงตีจักดอกเลยตะปูนั่นใส่
เดียว
นี่ ตีออกก็พัง
ได้
โอ้ไปออกมันก็บ่คือเก่าเลย
คันบ่เท่านี้ขึ้นมานี่
ตามไม่ใช่มันก็บ่ได้ตามแห้งพอพี่ลึกนะ
จำหั่นแหล้ว
อันนี้ตอกตอก
บอกสิไปหามันซ้ำกันสิไปเหตุคือเขา
นี่เบิ่งอัน แป้นปู ค้างนี่บ่พอ
อันนั้นน่ะบ่พอใส่ บัดได้ผัวจะเอามาเฮ็ด
บ่เทื่อบ่ได้ปัวได้ซะ
เลื่อยกกแดง
บ่ได้ปัวก็บ่ได้เฮ็ดเฮ้ย
ตัดไม้นะขึ้นเลยนะ ตัดไม้เส้นนะ สองเส้นก็พอ
บ่พอ
สามเส้นก็พอ
มันอีกหกแผ่นพุ่นน่ะ
สามเส้นพอ
ต้นน่ะสิบ่ถึงบ่บ่ ถึงบ่ขาวน่ะ
มันอยากมืดอยากม่วนหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ พออยู่ห่ม
ต้นนี้สิบ่ไข่บ่บ่ ไผก็สิไปตัดเสียไม้อันนี้นะ
ว้าย ปัจจุบันมันตัดมันก็บ่เสียนะลูกเอ้ย มันสิเสียไปไส
เว้า มันบ่ได้มีอีหยังสิเฮ็ดเลยเนาะ จักสิเฮ็ดอีหยัง
ตัดไม้ก็ใส่ของเก่า
เฮ็ดแล้ว
ของสิเฮ็ด ห้านนั่งกันยังวะ
กูจะไปเฮ็ด ไผกู
แกไปโลด
เอ๊ะสามอันบ่ได้อยู่นะ
ฮะ
สามตัวนะใหม่
ไอ้กูสิมุงคอกงัว ก็มี
หาทำใจ
สายยางมันสีไป ทางขี้ไก่ นี่นะไก่ขึ้นยามมื้อเช้า
อยู่นี่มันก็นำมาขึ้นคือเก่า
บ่ขึ้นเนาะคนอยู่
อ๋อยามเช้ามันลงตะคอนเด้ เชื่อแล้วไก่มันนอนอยู่ในห้านนี่ เอาเขาเคาะ เอาเบิ่ง มีแต่ตะปูเด้อทางนั้นทางนี้นะ
แทงตากันเด้อเว้ยพอดี
เออพอดีอยู่
มันหักสูงแล้วบาดนี้
อย่ามันแหละ เอาทางนั้นลงกับตะปูเอาทางนี้ลงกับตะปู อันนี้ก็พอดีพอดีนี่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 
แบบสองพักเลยนะแบบว่า ไอ้มีเกียรติแน่ก็นั่งพักเทิงสั่นสูงเนี่ย
ผู้ใดบ่มีเกียรติในกันนางขั้นต่ำ
สั่นต่ำ มีสองสั่นนี่
มาเร็วดิ
เฮ็ดห่านพี่น้องเอ้ยแต่ต้มห่มขามันเย็นว้อยๆ
เอาไม้ของห้อง
ทำสิเย็น
ห้องพี่
ทำสินอน
มืดแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้วเบิ่งส้มให้มันจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จักมันมืดจักมันอ้าวแนวใดเนาะ แดดก็จะคือว่าบ่แดดเนาะแม่ แบบจักแนวใดเฮ้ยอย่าไปนะเฮ้ยวิน
แดดมันคือบ่แดดเฮ็ดแนวใดซะ
ก้นสิ จาก
บ่มันคือฝนอยากตกอยู่เด้
เอาเห็ดปลูกอัก
เฮ็ดปวกออกเขาอีอันได้หมู่บ้านนี่
เขาอัน
ลูกลุงหักน่ะ
เขาก็สิได้เก็บภาพเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิญด้วยพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่
เรียกเอาขึ้นเนื้อให้กูแน่รถน่ะ
สบายดี
งัวมาจากมันเอาเข้าตลาดมื้อแลง